สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับเมาดำครับ
<laughs> มาออดบ้านพี่น้องมาออดบ้านละค่ะมาคั่วป่าบึดนึงค่ะวัดตะเลียวพี่น้องคั่วป่าละกะแม่ซอยแม่ต้มน้ำปลาร้าค่ะพอดีแพ็คที่อย่างเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะปลากระมักเรียบร้อยละก็เลยสิพาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันค่ะมื้อนี้กับก้อนจะกินข้าวก็ได้รับของขวัญเนี่ยค่ะกล่องใหญ่เลยเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อันนี้ส่งมาจากเนาะค่ะคุณจิ๊บเนาะค่ะขอขอบพระคุณหลายๆนะคะ
ขอบคุณอะไรครับ
จ้า
เพิ่นเขียนมาว่าคุณจิ๊บเนาะค่ะแล้วก็เบอร์โทรแค่นี้เนาะค่ะจะเป็นอีหยังเนาะพี่น้องเบาๆนึงค่ะเดี๋ยวลองเบิ้งค่ะ ปึ๊บ กล้องบุกไม่มีเนาะขนาดนั้น นาน <laughs> เต็มเลย โอ้งามนี่ เบิ้งพี่น้องคุณน่ะ
โปรยทานโปรยทาน
นะคะ <laughs> อย่างแม่
โปรยทานโอ
อ๋อเดี๋ยวได้เสริม้เสียนอันนี้เบิ้งค่ะ
งามนี่
โอ้แล้วก็มีชามะลิพร้อมค่ะมีชามะลิไอเสริมพร้อมเนาะค่ะ
อืม ดี
แล้วก็จะมีอันนี้
โอ้แต่ดอกงามๆ
เหรียญโปรยทานค่ะ
งามหลายนี่
ขออนุญาตเอาไว้นี้นี่เลยนะค่ะเพราะว่าเวลาที่ว่าเพิ่นส่งมาให้จังซี่เสริมจะเก็บไว้นี่เลยเนาะค่ะเอาไว้มือบุญแล้วก็ได้สิได้อันนั้นค่ะก็ต้องขออนุโมทนาบุญนำนะคะ
จ้า
คร
ขอบคุณนะ
เพ
<laughs>
จ้
ราะว่าก็ได้
บ
า
มือได้เว้นแล้วเสริมก็สิบอกอยู่ดอกค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้น่ะรอแต่เพิ่นนั่นคือจังว่าน่ะเนาะค่ะรอแต่เพิ่นอันเรื่องโควิดนี่ล่ะพี่น้องมันยากเพราะว่าคันเขามีโควิดเขาก็บ่อยากซุมแซวอิหยังกันหลายเนาะค่ะบ่อยากอันนั้นนะคะเขาก็ต้องหมดแบบว่าให้ทางจังหวัดเพิ่นนั่น
จ้า โควิดจ้า เป็นกดล็อกกันนั่นเป็น
ปลอดเชื้ออีหลีก่อนอิหยังซี้นะค่ะนั่นล่ะ
ทาง
มีหลายรูปทรงเนาะค่ะนี่ขออนุญาตเอาไว้นี่เลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะคะเบิ่งค่ะ
หลายนี่
มีลายกุหลาบเหลืองเนาะค่ะกุหลาบงามนี่เนี่ยค่ะ
ลายนี่ก็งามลายนี่ก็งาม
งามนี่เนาะเนี่ยเนาะแม่เนาะ
งามคนละแบบ นี่ลายนี่เนี่ย
พี่น้องเพิ่นก็ส่งมาให้เรื่อยๆอยู่ค่ะก็เอาไว้เฮ็ดบุญนำกันมื้อที่ว่าไอ้นั่นล่ะค่ะ
จ้า คุณหลายๆเลย
งานบวชของน้องชายเด้อค่ะ
ได้บุญนำกันนะจ้า
ได้บุญนำกันก็ขอให้พี่น้องเนี่ยค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะ
จ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยจ้า
ผู้ที่เพิ่น ส่งมาร่วมทำบุญด้วยเนาะค่ะนี่ล่ะเพิ่นก็สิเก็บไว้แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็นั่นล่ะค่ะมื้อนั้นเฮาก็สิได้บุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
<laughs> ขอ
อนุ
อนุโมทนาบุญนำอีกรอบนะคะ
นะ จ้า จ้า
ครับ
ไปค่ะบัดนี้พี่น้องกินข้าวนำกันนะค่ะ
ขอบคุณ
พี่น้องเบิ่งแนวกินเฮามื้อนี้ค่ะ พิษต่างหมู่เนี่ยก็จะเป็นอันนี้ซองอันนี้เนาะค่ะเมนูแรกเลยค่ะเฮาอันที่เฮาขายก่อน โยยเนาะค่ะโยยที่เฮาขายเนี่ยพี่น้องต้องเอามาไว้กินเลยเนี่ยค่ะพอดีว่าคิดว่ามื้อนี้บ่มีหยังกินแลงซั่น แล้วก็ต้มตีนค่ะ ต้มตีน ตำตีน <laughs> ผัดผักค่ะมื้อนี้ก็เลยโยยแล้วก็หมกหน่อไม้ค่ะ
เนี่ยนะเมนูไก่มีแต่ตีนไก่
เมนูไก่ตีนไก่มื้อนี้ค่ะพอดีซื้อตีนไก่มาก็เฮ็ดตีนไก่กินเลยแซ่บๆคือเก่าค่ะ
คุณครับ เดี๋ยวแซ่บเลย
มาได้จ้า
มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ มาเด้อครับ
<laughs>
มาได้จ้าบัดจ้า
พี่น้องครับ
เขากันเลยแซ่บ
แซ่บๆค่ะมาซีหมกหน่อไม้แซ่บๆมื้อนี้
ซุปเปอร์เนี่ยว่ะ ผมอยู่บ้าน
พี่น้องมันซื้อกับข้าวกับน้ำเขาเนาะค่ะเอาไว้ใส่บาตรเมิด
เงินพันถึงเก่าผม <laughs> ใส่ลูกหลัง
ดูใส่บาตร
น้ำหวานอีหยังกันเลย เอากับพอได้ใส่บาตรนะเพิ่นเนาะ ดอกกระลำเขาบอกใบวะก็ไม่เห็น
ใบวิตามิน
มา เขาคือปลูกไม่ได้ในดอกอันนี้นั่นนะ
บอกว่าดีบอกเกิดเลยเกิดอยู่คน
โยยได้ปะ
จ้ะ
แซ่บนะ
ผม
แซ่บแต่พี่น้อง มีกำไรนิดนึงค่ะเพราะว่า แม่ว่ายอมไม่ขายทอเสริมวานเนาะค่ะเสริมจะขายสองอันแล้วก็น่องนึงแล้วก็ปีกนึงเลือดน้ำสองสินะ
เบื่อ
บ่ได้เป็น
<laughs> เป็นไม้ก็จะ
ได้เฮ้คืนแบบ แล้วเสริมมาประเมินเบิ้งเป็นบักค่ะ ก็สิขายซะมัน น่องไก่น่ะ8 บาท ตีนไก่น่ะตีนละ5ที่เขาเคยซื้อกินน้ำร้านแกงเชิญเห็นปะเพิ่มตีนไก่น่ะตีนละ5 บาท นี่ก็ปีกไก่น่ะเนี่ยมันก็15ไปแล้วเนี่ย17 บาทไปละ ค่าเครื่องเขาอีกพี่น้อง สรุปแล้วเขาก็เอากำไรน้อยนึง <laughs> แต่ยังโชคดีได้เงินตั้งหลาย ได้มันของหวานน้ำหน่อยได้กระมกน้ำใหม่อีก ได้เงิน2,300ไปนำเลย นี่เงิน2,300ซื้อของมาพัน ของเขาด้วย ในกำไรหลายอยู่ค่ะ เสริมซื้อของหมด 1,400นี่แหละ เนี่ย เป็นที่มาของคำว่า กัดกันปั่นไหม
คนละถ้วยเลยเนี่ย
แสดงว่าที่ งาดำกับ
งาดำงับบ่ไว้บ่กล้าสู้มันเนี่ย
อืม
งาดำมันเก่งเนี่ย
หมา
<laughs>
มันเงียบๆมันนุ่ม
คันวันนี้เอาจริงอ่ะติ
มันเงียบๆกับกูอะ
มันเป็นคนเงียบๆคันวันนี้เอาจริงมันเอาจริงเลย
ไปเขาเงียบแล้ววันนี้ มันบ่สูงสิงกับคุณผู้ใดเด้
อืม
ไผ่
อืม
ไผ่อีสานบ้านสาว
เขียนไว้เรียบร้อยแล้ว
มาเบียร์เฮ็ดไปอีสานบ้านสาวเสริมไหม
มันเดี๋ยวจะ กินอย่างว่าที่เสือกเพิ่นเนี่ย
อืม
เฮ้ยขัวให้พร้อม
อืม
ขัวใหม่โบราณค่ะ
อืม
มาสาระกลางน้ำใช่ไหมเพิ่นว่า
เมื่อนี้น่ะคนคิงลูกเลยเนาะตอนที่เขาไปจอดอยู่นานศาลพระภูมิเพิ่นนั่นเนาะ แต่อยู่หน้าศาลพระภูมิเพิ่นอยู่หน้าบ้านเพิ่นนั่นน่ะ น้ำหวานนั่นตบลงไปอยู่นั่นเลย
นั่งเลยฟังเลย
มันไม่หันมา
มันอาหาร
อืม
แต่ว่าเพิ่น
ตอนมึงไม่ขายบักหลายเนาะ
จะมาคันเนี้ยตรงนั้นเกิด600นี่ก็ต้องหลาย
ตอนมึงเดียว มึงสารเพิ่นนะ
เป็นเหตุการณ์ทันจ้ะ
ตอนวันนี้มันได้กินของหวานบางทีโต๊ะปุ๊กก็ ได้เงิน600ขายมึงเดียว
อืม มาได้จ้า <laughs> เมนูไก่มันมีแต่ไก่ ไก่กับหมู หมกมาใหม่กับใส่หมูอย่างนี้
อืม มันนี่ตัวอัน เมนูต่ำเนาะเมนูเก่ง
ไม่กินครับ ได้ทุกอย่างครับ
อืม เดี๋ยวก็มีกินอีกเรื่อง
อืม อืม ดูเขา
เนี่ย
เอากันหนึ่งไหม
ดูมันเอากันนี้ละ
อืม
ไปทั้งลูกตัน
ได้ไกลกันได้ลูก เฮ็ดหนาไปเลี้ยงเพิ่นน้ำค่ะ
เนี่ยตัวอย่างคนน่ะนอนที่เลย
มาเล่นบ้านนี่นะนั่นนั่นอีนี่เนาะ เขาเก็บมาแตะโดนๆหมดนะพี่น้องยังดีๆอยู่ มะนาวเลย ส่งให้พี่น้องเพิ่น10 โล
10 โล นอนอยู่ประมาณนี้ประมาณย้ายประมาณ
มันเต่งกันซื่อๆดอกมันน่ะ เต่งกันประมาณหาโล
หืม เครื่องโล
หาขีด <laughs> หมดแล้ว
อืม
แล้วให้เป็นราคาเขาเหลือฟางขายนะพี่น้อง
อืม
ฟางขายแบบ แล้วค่อยมาหากินของเขาตั้งหากกัน ก็เลยจงไว้หมกเดียว ให้ไม่ตู้สอง
แค่บาทนั้น
จะบาทน้ำเพิ่มน้ำ ให้ไม่ตู้สอง โยยให้ไม่ตู้น้ำของหวานอีกสาม เมืองสิกับไปต้องย้ายน้ำขาดตัวละหมื่น วันนี้ไปให้ย้ายย้ายเท่า
เอาหวาน
อืม
ย้าย
ประมาณนั้น
มาแล้วคลอดลูกปะเนี่ย
มา
เก่าใกล้ก็ไม่ได้ เดี๋ยว คนกัดคนแบบ
หาลูกอ้อนไก่คนไม่เหลือ
อืม มันจะไกลด้วย
ให้ในหัวดำเที่ยงที่ไม่แต่ขั้นแต่เรายางมาแล้วก็ยังไม่ได้คุณยายที่เขาไปมอบผ้าห่มนะคะ น่ะ ไปขายของย้ำได้กับเพราะอัน
แต่ มาแต่คนมันไป
แล้วให้เรากิน
แล้วบอกเป็นน้ำตาไหลดิ ย้ายจะมาห้อมดอกย้ายไปห้อมไปป้าเถอะนะว่า
เหรอ
อืม
เขาไปซอยนั่นเลยตอนนี้มื้อนี่
ว่า
เนาะ
เมื่อไปแก็บห้องมาแล้วนะ
ซอยนั่นแหละมักมก
อืม
ย้ายไปห้อมดอกย้ายขี่รถไปท่าน ย้ายก็มาห้อมย้ายไปป้าเถอะเนาะ
อืมคือเขาคิดว่างเหรอ อืม
มานี่เนี่ยพี่น้องเนี่ย ขัวปลาได้ปลาอีกไหมอีก10 โล ขัวปลา แม่ต้มน้ำปลาแดก ขั้นส้ม วันนี้เนี่ยพี่น้อง แนวกินนี่ยกให้นายหัวดำทุเฮ็ด
ไม่ไปมั้ง
อุ้ยเพิ่นเห็นเขาไปขายคำๆเพิ่นจะถามว่า ที่ไปขายเสร็จแล้วบัดเนี่ย <laughs> เพราะว่าไปหลังไหนเพิ่นอันปิดเฮือนว่ามันปิดเฮือน เพิ่นน่ะปิดอันนั้นอันนี้
ทำไม
เรียบร้อยหมดแล้ว ไม่ตู้เห็น อ๋อรู้สึกไปขายเหรอ
อืม
พอดีมาอีกรอบนึง เอาเกินไป
ไม่แล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ได้โดนนี่หน่อยเลยอ่ะ
อืม
นะไม่บอกนะ
อืม
ไม่ได้บุญเลยมื้อนี้น่ะจอบอยู่บ้านแม่บุญหันก็ได้ต้องหลายมื้อนี่น่ะ เพิ่มน้ำนึงครับแบ่งกัน ให้หูดำเป็นผู้เสิร์ฟหมู่พี่น้องซอยกันมาทุกคน อันจอดอยู่บ้านแม่บุญมื้อนี้กัน ได้ขายต้องหลาย ขายบ่ทันน่ะ อืม เกือบไก่แซ่บนะแม่เนาะ
เจ็บ
อืม
นุ่ง
เข้ากันดีอยู่แล้วพี่น้อง เนี่ยแม่ตัดเลี่ยงหรือต่ำ อืม ได้เนื้อแตกเลี่ยนนะ
ตัดดีป่ะ
อืม
แต่ก็มักอันนี้ก็ตัดมัน
หรือขอยอยากตำห้องไง
อืม
อยากตำห้อง บอกให้เราตำห้องแล้วบอกว่าตำตีนเนี่ย
ตำตีนมาซิมกับตีนด้วยเขา นั่นตีนมา ซิมมากับตีน
อันนี้ที่เขาซื้อเนี่ยคนละอันนี้เนี่ยเกรดเนี่ย90 บาทเป็นโลน่ะ อันนั้นเขาซื้อเป็นถุง
นี่ก็สิบ่ตีนใหญ่กว่าบ่
ในกัวซุ้มเนี่ย
เด้ตีนมันตีนน้อยเห็นบ่ ตีนใหญ่ มาได้จ้ากินตำตีนจ้า
อันกินหน่อย เพิ่นจะไม่วาง
ไปเห็นหูนี่หันหลังเธอนี่กิน
<laughs> ตื่นหมานี่แหละ
หันหลัง
ตื่นหมา
เอาดีเนาะ
เอาเลยเลยค่ะ
เออมาเฮาก็
สัญชาตญาณเพิ่น
เนี่ยเพิ่นเฮาให้เนี่ย
เดี๋ยวมาคนหนูเมื่อวานนะอีกหน่อย
อืม มันก็บ่ฮู้เนาะ
แม่เมื่อน้ำมันน้ำก็มือ
เดี๋ยวหานางคนเทียนเลยนางเทียนนางหนากันฟ้าไป
ทำอย่างก็ฟ้ากินแน่กินเมื่อบ้านแล้ว
อิ่มพอเลย
นะฟังแล้วพร้อมนี่ส้ม
ดูนะ
ส้มเขา กับแมงมันตึ้ม
ไปห้องน้ำปังสั่ง
เดี๋ยวจะเร่งแบบว่า
มา
เจ้าดึกนะ
ก็เหล็กไม่ไป
อืม
นี่แหละมันเป็นเลย
โยยแซ่บนี่พี่น้องมื้อเนี่ยบ่เสียชื่อเสียงเนี่ยนะ
เคยเห็นมันมา เคยเห็น
ก็กับเฮ้ย
หกคนจะมาพันอยู่ หกเคยปะ หกนี่เนาะ หกคนเห็นนี่เนาะ เฮ้ย
เราไปก็อะไร
โดยหมอนี่ได้เงิน 1,100 บาท
ตอบเมื่อ เนาะ
ลงทุนแบบประมาณ700แล้วค่ะ แต่กำไร400หมอ เป็นหยังคือเฮ็ดน้ำหวานนั่นดูมันบ่พี่น้องอัน สาคูข้าวโพดกับมะพร้าวอ่อนน่ะค่ะ
ต้นมา
คนมักแล้วก็ได้กำไรดีนะแม่น่ะ
ไม่กำไรก็ซื้อเงินเยอะ
ได้กำไรก็ทุกอย่าง
รถหวานที่เล่นต้นทุนหลาย
แล้วคนซื้อง่ายอีกซื้อเอาซื้อเอา
กูมันม่วงมันแสบ
แซ่บพี่น้อง
มีสาคูอย่างอีกนะ
ตะคูเผือก ตะคูมันม่วง ตะคูข้าวโพด ตะคูมันแก้วแล้วแต่
ถั่วดำเฮ็ดจังไง
อืม
ตะคูถั่วดำ
บ่แม่นสาคูถั่วดำ มันมีสาคูเลยถั่วดำ
นะ
นี่
มาบ่อันตะคูน
ตะคูเขากำ
อืม
บ่
อันตัวดำมันเป็นต้มใส่แป้งอัน แป้งแบบเต้าส่วนนี่นะ
บ่
เป็นมัน เอาไปเรียกอ้วนเนาะ
ก็ใส่ก็กันแล้ว
มีคนขอให้สาวเฉิ่มเฮ็ดอัน นี่หยังล่ะ บัวลอย เฮ็ดบัวลอยมาขายให้แหน่
บ่ใส่ไข่ เนี่ยอ้วนๆที่กล้องนี่เป็น
บัวลอยน้องสะใภ้ก็เฮ็ดเก่งนะ
เออนั่งลง นอนลงเออนั่นละนั่งหะ
บัวลอยก็จะได้เงินดีมีแต่แป้ง
คอย คอยคอย
น้องเป็ดเดี๋ยว
นอนลงนอนลง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไหมไป หืม
อย่าเพิ่งเล่นกับเพิ่น
ไปไล่เป็นไปเฉย ไป อ่ะผู้ให้หลวง
<laughs>
ไป เอาไปก่อน อย่ามา อีสามูอยู่นี่ เย่
บอกแล้วแม่ผมว่า
ไป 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 นอนลงหาเออนอนลง นอนลง หมอไปเออหมอไปรับ
ตักกันกินไม่กินเลยนะคะ
นอนหานอนนอนคอยคอย
แซ่บบ่แม่ แม่กับนายหูดำนะค่ะมันจะกินรสเดียวกันนะ
ไปไปไปก่อน อืม
เนี่ย อืมขอโทษนะเป็นไหนบ่
จับเอา จับเอา
เออ
ไม่อะไรอ่ะ
อืม แซ่บหลายพี่น้อง คลิปนี้ก็เสียไว้สักนี่แหละเด้อค่ะอิ่มแล้วบัดเนี่ยก็สิเล็มนี่แหละพี่น้องมึงดูค่ะเมนูที่หนาวมื้อนี้ค่ะ
เนื้อกินจ้ะ
ไก่เนาะค่ะ ที่นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บ้านสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ